สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมกับมิสเตอร์หมานนะครับผมนะ วันนี้ก็มา เล่ากันในเรื่องราวของเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับนะเรื่องของสุขภาพเหมือนเช่นเคยนะครับ นะ การเดินนะเดินหรือการวิ่ง นะครับ อันไหนดีกว่ากันนะครับท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ กดติดตามให้ก่อนเลยนะครับ ผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ กดติดตามแล้วก็กดระฆังแจ้งเตือนกันด้วยนะครับนะมีคลิปใหม่จะได้ รับใช้ท่านนะ ในคลิป ถัดๆไปเลยนะครับ มาเข้ากันต่อเลยนะครับ การเดินหรือว่าการวิ่งนะอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ การเดินหรือว่าการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับเป็นกิจกรรมออกกำลังกายยอดนิยมของหลายๆท่านนะครับ แล้วก็ การเดินหรือการวิ่งนะกิจกรรมแบบไหน จะดีกว่าเดี๋ยวเรามา หาคำตอบด้วยกันเลยนะครับ สำหรับมีศาสตราจารย์นะครับผมมา หัวหน้าแผนกฟื้นฟูสมรรถภาพของ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเวียดดุกนะครับน่าจะเป็นเวียดนามเนาะ ได้กล่าวว่านะการวิ่งจ็อกกิ้งนะหรือการเดินนะเป็นกีฬาที่ดีสำหรับสุขภาพนะและง่ายต่อการฝึกฝนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเปรียบเทียบการวิ่งกับการเดินแล้วนะการวิ่งให้ประโยชน์ต่างๆได้ดีกว่านะเช่น ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่นะครับได้มากกว่าเนาะ ช่วยลดน้ำหนักได้มากกว่านะครับ การจ็อกกิ้งนะสัปดาห์ละ 50 นาทีนะครับ ก็จะช่วยให้สุขภาพนะหลอดเลือด หัวใจนะสุขภาพหัวใจนะแล้วก็สุขภาพจิตดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะ การวิ่งจ็อกกิ้งนะครับเป็นทางเลือกที่ดีนะในการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะครับลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานนะครับ ปรับปรุงความหนาแน่นของกระดูกด้วยนะ ปรับปรุงคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับหรือว่าไขมันในเลือดนั่นเองนะครับ แล้วก็จำกัดความเสี่ยงนะครับต่อการเสียชีวิตจาก โรคหลอดเลือดหัวใจนะ และก็โรคจากสาเหตุอื่นๆนะครับลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งนะครับ ต้านการอักเสบนะครับ สำหรับด้านจิตใจนะครับ การวิ่งจ็อกกิ้งอาจจะช่วยลดความวิตกกังวลนะครับทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะช่วยลดความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้านะครับ แล้วก็การวิ่งที่ถูกต้องนั้น จะต้องทำอย่างไรนะครับการวิ่งที่ถูกต้องจะต้องทำอย่างไรนะ ผู้เริ่มต้นวิ่งจ็อกกิ้งนะครับต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษกับความเร็วในการวิ่งนะครับ ควรเริ่มต้นนะควรเริ่มด้วยการ ก้าวช้าๆแล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วเมื่อเวลาผ่านไปนะ การวิ่งเร็วตั้งแต่เริ่มต้นนะจะทำให้เหนื่อยนะครับแล้วก็วิ่งได้ช้าลงอีกด้วย เทคนิคหนึ่งที่สามารถช่วยนักวิ่งมือใหม่นะครับได้นั้นก็คือ การวิ่ง สลับกับการเดินนะครับนี่ใช้การวิ่งสลับกับการเดินดีกว่านะ วิ่งแรกๆแล้วก็สลับเดินไปด้วยนะครับอย่าไปหักโหมนะครับถ้าร่างกายวิ่งไปแล้วรู้สึกเหนื่อยก็ต้องเดินเอาก่อนนะครับ นะโดยเลือกอัตราการก้าวด้วยการวิ่งแบบปานกลางนะครับ ใช้อัตราการวิ่งแบบปานกลางก่อนแล้วก็สามารถพูดขณะวิ่งด้วยก็ได้นะครับ นะไม่ว่าจะเปิดเพลงจากสมาร์ทโฟนฟังนะครับเปิดเพลงฟังนะหรือว่าคุยโทรศัพท์นั้น ก็ได้นะครับ หรือว่ามีเพื่อนไปวิ่งด้วยกันสัก2คนเนาะวิ่งไปด้วยคุยกันไปด้วยช้าๆไปเรื่อยๆนะครับผม นะ แล้วก็ วิ่งได้ตามระยะเวลาที่กำหนดก็คือ เริ่มวิ่ง1นาทีนะจากนั้นก็เดิน1นาทีนะ ทำซ้ำกันไปเรื่อยๆนะ วิ่งไป1นาทีเหนื่อยแล้วก็เดินต่ออีก1นาทีนะครับ แล้วก็เมื่อร่างกายเริ่มชินกับการวิ่งแล้วนะ ก็จะไม่เหนื่อยเร็วนะการวิ่งก็จะง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนนาที ที่วิ่งนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ร่างกายไม่สะดวกในการวิ่งจริงๆนะครับการเดินก็มีประโยชน์มากมายเช่นกันนะครับการเดินก็มีประโยชน์มากมายเช่นกันนะ สำหรับประโยชน์ของการเดินนะครับ บทความนะครับที่คุณหมอท่านได้กล่าวไว้นะครับที่มีประโยชน์ที่บอกถึง ประโยชน์ที่โดดเด่นของการเดินนะครับก็คือ ลดอาการปวดข้อนะ หลายๆท่านนะครับก็คงคิดว่าที่เป็นโรคกระดูกและก็โรคข้อไม่ควรเดินนะ อย่างไรก็ตามนะครับจาก การศึกษาในสิ่งตีพิมพ์ของ American Journal นะครับ แสดงให้เห็นว่า ผู้ที่มีอาการปวดข้อนะ การเดินวันละ10นาทีนะจะช่วยให้อาการไม่แย่ลงนะครับ แล้วก็การเดินก็จะช่วยปรับปรุงระบบย่อยอาหารด้วยนะครับ การเดินจะช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหว ในลำไส้นะครับจึงช่วยในการย่อยอาหารได้ดีขึ้นเนาะ ช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารในร่างกายนะครับแถมยังป้องกัน อาการท้องผูกได้อีกด้วยเนาะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในออฟฟิศนะครับหรือนั่งเยอะๆนะ อาการนอนหลับนะครับ ช่วยให้อาการนอนไม่หลับนะให้ดีขึ้นนะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นนะครับ หากการเดินช่วงเย็นนะครับหลังจาก1 ทุ่มนะครับหรือว่า 19 นาฬิกาเนาะก็จะช่วยปัญหานะครับ สำหรับการนอนหลับยากนะ หรือนอนไม่หลับนะ แต่ก็ไม่ควรเดินนะครับเวลาใกล้เวลานอนมากจนเกินไปเนาะ เพื่อ หลีกเลี่ยงการเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายนะครับที่จะส่งผลให้นอนหลับยากได้เช่นกันเนาะ เพราะว่า ถ้าร่างกายมีอุณหภูมิสูงนะครับ นะมีการ action อะไรเยอะๆนะใกล้ๆกับเวลานอนมากๆเนาะ ก็จะทำให้นอนไม่หลับนะควรที่จะเดินประมาณ หลังจากทานมื้อเย็นเสร็จนะครับเดินก็จะเป็นการย่อยอาหารเสริมการเผาผลาญของเราไปด้วยนะครับ เดิน เหมือนสมัยก่อนนะเขาจะเรียกว่าอะไรสำหรับแต่ก่อนเนาะคุณแม่ผมก็จะเรียกว่าอะไรเดินให้ข้าวเรียงเม็ดนะ <laughs> ประมาณนี้เนาะกินลงไปแล้วแล้วก็เดิน ให้ ช่วยในการเผาผลาญช่วยในการย่อยอาหาร แล้วก็เดินไปก็แกว่งแขนไปด้วยนะครับแกว่งแขนเดินไปแกว่งแขน ไปด้วยสลับกันนะครับเดินสักประมาณสัก 10 ถึง 20 นาทีก็ได้นะครับ แล้วก็การเดินก็จะช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลนะครับผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะ จะ มีความเครียดและวิตกกังวลน้อยกว่านะน้อยกว่าผู้ที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะครับ หากคุณเดินมากขึ้นในตอนเย็นนะครับร่างกายของคุณร่างกายของทุกท่านก็จะปรับการตอบสนองต่อความเครียดนะครับ ลดอารมณ์ด้านลบนะจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะครับ เสริมสร้างสติปัญญาและความตระหนักรู้นะครับ การเดินนั้นยังช่วยเพิ่มการทำงานของสมองนะครับกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์เนาะและช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดนะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมรู้สึกว่า ช่วงรู้สึกติดขัดหรือว่ามีปัญหาให้หยุดคิดและลุกขึ้นเดินนะหยุดคิดและลุกขึ้นเดิน การเดิน ก็จะช่วย ในการทำงานของเราได้เช่นกันเดินไปคิดในเรื่องการทำงานไปแต่ควรที่จะเดินในสถานที่ ที่เขาจัดไว้ให้เดินนะครับอย่างเช่น สวนสาธารณะสำหรับออกกำลังกายอย่างนี้อย่าไปเดินแบบว่า เดินข้างถนนนะ แล้วก็เดินไปคิดไปบางทีเราขาดสตินะข้ามถนนอาจลืมดูรถซ้ายขวาก็ได้นะครับ เดินไปคิดไปเดินไป คิดสำหรับใช้สตินะฮะ ใช้ สำหรับการทำงานนะครับผมก็เคยนะครับช่วงที่คิดว่าผมจะทำงาน ไปในรูปแบบไหนอย่างเงี้ย คิดไม่ออกนะไปเดิน ในสวนสาธารณะนะก็ช่วยได้เช่นกันนะครับเดินไปผมก็เอาปากกาไปจดไปไว้ด้วยเนาะ จดในสมุดด้วยหรือว่าสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ เดินไปแล้วก็พิมพ์ไปนะครับเราจะทำงานแบบไหนเนาะ นะแล้วก็นอกจากนี้นะครับการเดินก็ยังช่วยในเรื่องการพัฒนาของ ทางด้านสมองของทั้งเด็กนะครับ เด็กและผู้ใหญ่นะแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยนะครับจะช่วยให้ไม่เป็น เซลล์ประสาทเสื่อมนะหรือว่าเป็นหลงหลงลืมลืมอย่างเงี้ยครับอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งจ็อกกิ้งหรือการเดินนะครับก็ควร ฟังร่างกายของท่านนะครับ เพื่อดูว่ากีฬาประเภทไหนที่เหมาะสำหรับตัวเราเองนะครับ และความเข้มข้นระดับไหนเหมาะสำหรับ อายุเราหรือว่า ผู้ที่มี โรคเรื้อรังนะครับ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคอะไรบางทีก็อาจจะไม่เหมาะกับการวิ่งนะ ก็อาจจะเดิน ในระดับแบบไหนระยะทางใกล้ๆอะไรก็ต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับเพื่อ หาทางเลือกในการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองนะครับป้องกันอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดจากการออกกำลังกายนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ บทความนะครับเรื่องการเดินหรือการวิ่งอันไหนดีกว่ากันนะครับบทความสุขภาพดีๆนะครับผมนะบอกต่อแชร์ต่อไปให้กับ ทุก คนที่ท่านรักด้วยนะครับนะเป็น คุณพ่อคุณแม่ลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องเนาะบอกต่อแชร์ต่อคลิปนี้ไปด้วยนะครับนะช่วย สร้างสุขภาพที่ดีนะสำหรับตัวเราเองนะครับเราจะได้มี สุขภาพที่ดีอายุยืนยาวนะครับชีวิตมีความสุขนะครับ นะก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่ม ติดตามแล้วก็ปุ่มระฆังแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่นะ เวลาผมทำคลิปใหม่ๆนะครับคลิปสารสาระอะไรต่างๆใหม่ๆเนาะจะได้ ส่งตรงเข้าไปสู่สมาร์ทโฟนของทุกๆท่านนะครับ ทันทีเลยนะครับ ขอ ให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขนะครับผมมีความสุข ทั้งทางจิตใจนะทางร่างกายนะครับ ประสบความสำเร็จในด้านสติปัญญาความคิดแล้วก็การทำงานนะครับสำเร็จในการ ทุกอย่างที่ท่าน ตั้งเป้าหมายไว้นะครับผมนะขอพระผู้เป็นเจ้าคุ้มครองนะครับประทานพรให้กับทุกท่านด้วยนะครับผมนะ สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ